สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมดาวกระจายพามาหลู ขนมจีนน้ำถั่วเน่าไทยใหญ่สุด
วิธีทำน้ำถั่วเน่า
วิธีทำ ขนมจีนน้ำถั่วเน่าไทยใหญ่ครับสูตรโบราณของไทยใหญ่นะครับ
แรกๆก็จะใส่
แรก
มะเขือส้มมะเขือเทศ
ๆอ๋อครับ ขั้นตอนแรกก็ลงมะเขือเทศลงไปก่อนนะครับ
มะเขือเทศ แล้วก็ถั่วเน่าเนี่ยถั่วเน่าเป็นแผ่นๆค่ะ
ถั่วเน่า ครับนี่ก็ถั่วเน่าแผ่น
แล้วก็ใส่ลงอย่างเงี้ยเลย
สองแผ่นใช่ไหม
สองแผ่น
ครับ
เพราะว่าเรากินเยอะ
เรากินเยอะกินถั่วเน่ามันเยอะ
แล้วก็อันนี้ก็เกลือ
<laughs> เกลือลงไป
เขาต้องใส่ดิบๆแบบนี้ ถั่วเน่าเขาต้องใส่ดิบๆแบบนี้
อืม อ๋อ
ถ้ามันสุกเป็นผงมันจะไม่อร่อยเท่าที่ดิบเนี่ย
ครับ
นี่ก็ผงชูรส
ครับ
อันนี้ก็ขมิ้น
ครับ
ขมิ้นนี่ก็ใส่เยอะๆมันจะได้หอม
ใส่มะเขือเทศใส่ ชูรสใส่เกลือใส่ผงขมิ้น
อันนี้ก็ปลา
อันนี้ปลา
นิลย่าง
ครับ อ๋อนี่ปลานิลย่างแบบ
เนี่ยปลานิลย่าง
สุกๆดิบๆประมาณนั้นเนาะไม่ต้องสุกไม่ต้องแห้งมากหรอ
ถ้าดิบมันจะคาว
ครับ
ถ้าเป็นย่างแล้วมันจะหอม หอมกลิ่นย่าง นะ
ครับ ใส่ปลาลงไปแล้วครับใส่ปลานิลครับปลานิลที่เราเอามาย่างสักหน่อยนึงเพราะว่ามัน ถ้าเราไม่เอาไปย่างหน่อยนึงเดี๋ยวมันจะออกกลิ่นมันจะคาวครับอันนี้มันจะกลิ่นคาวมันจะหายนะครับเอาไปย่างสักหน่อยนึงมันจะหอมกลิ่น
แล้วก็ใส่น้ำลงไป
มันคาวหน่อยนึง ครับ อืม โอ้ยเสียงเงียบเลยนี่ที่นี่
ใส่น้ำเยอะ
นี่นะครับ ขนมจีนขนมเชียนชุดโบราณของไทยใหญ่นะครับ
แล้วก็จะปิดฝาไว้
ปิดฝาทิ้งไว้เหรอ
มีทิ้งไว้แบบถ้าอันนี้มัน
ไอปลาให้ถั่วเน่ามันเปื่อยทุกๆอย่างแล้วใช่ไหม
เปื่อย จ้ะ
ครับ
โอเค
ครับผมเดี๋ยวมาดูกันต่อเนาะ ครับ โอเค
ที่นี่เราก็มาดูว่ามันเปื่อยหรือยังเนี่ยที่เราตั้งไว้ตะเกียบ
อ๋อ
แล้วก็เอาฝามันออก
เอาปลามันออกก่อน ทำไง อ๋อ เขาต้มให้มันเปื่อยแล้วก็ เราปรุงเครื่องทุกอย่างต้มให้มันเปื่อยแล้วก็เราต้องตักปลานี่ออกมาก่อนใช่ไหม
ออกแล้วก็
เราจะเอามานวดให้มันแบบไหนอ่ะ
เดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน
เอามาคนให้เนื้อปลามัน หลุดออกจากก้างมันใช่ไหม
อันนี้ถั่วเน่าแผ่นตะกี้เนี่ยถั่วเน่าแผ่น
อ๋อครับครับอ๋อเราจะมาบวชให้มัน
เนี่ย
เดียว อ๋อครับ อย่างนี้นี่เองไม่รู้เราก็เรียกไม่เปลี่ยนเหมือนกัน ครับ
เพราะว่ามันเปื่อยแล้วใช่ไหม
อืม
เราจะเอา
แล้วถ้าถั่วเน่าที่มันสุกแล้วเราตำแล้วเอามาใส่มันเป็นมันไม่มีดีมันยังไงเป็นยังไง
มันไม่อร่อยเท่าดิบๆเนี่ย
อ๋อแสดงว่ามัน ขาดวิตามินมันไปแล้วใช่ไหมเอออันนี้วิตามินมัน
ใช่
ยังเป็นอันดิบๆอยู่ก็เราเอามาต้มให้มันเปื่อยแล้วก็เราก็ต้องมา ทำแบบนี้ครับ
เนี่ย
เราต้องมาคนเราต้องมาที่เอาน้ำมันลง
พิมพ์เอาน้ำมัน อย่างนี
ค้รับครับ
แล้วก็ที่นี่ก็ ปลา
ปลาอีก อืม อ๋อครับต้องเอาช้อนมา
เนี่ย
ขยำขยำแบบนี้ก่อน ให้เนื้อปลามัน
เนี่ย เอาก้างมันออก
อ๋อครับครับ
ก้างมันออก
โอ้ยกลิ่นหอมแล้วครับอยากกินขนมเส้นไต้ของไต้ใหญ่แล้วครับ
เอาก้างออก
สุดโบราณสุดโบราณครับสุดโบราณ
เนี่ยเอาก้างออก
กว่าจะได้กินก็ไม่ใช่ง่ายๆเนาะหลายขั้นตอนเหมือนกัน
ง่ายนิดเดียว
ง่ายนิดเดียวที่ไหนเนี่ย นี่
ง่ายนิดเดียว
<laughs> แล้วเหรอ ถ้าทำเป็นก็ง่ายใช่ไหม
ใช่
แล้วสอนง่ายๆใช่ไหมสอนไม่ยากเนาะ
แล้วก็ ที่นี่ก็ใส่เลย ถ้าก้างมันออกหมดแล้วก็
อืม
เนี่ย
อย่างนี้กลางมันจะหลุดออกจากเนื้อปลา
ใช
ง่ายดี่เนาะถ้าเราปาดเอาดิบๆมันออกมันจะไม่ง่ายแบบนี้อืมใช่ครับ
แล้วก็
สุดยอดเลย
ใส่ลงเลยเนี่ย
ครับ
แล้วก็นวดกระสวบเนี่ย
อืม นวดให้มันเข้ากัน ให้ มะเขือส้มมะเขือเทศนี่ให้มันเละก่อน มันจะเหลวหมดเลยมันเป็นน้ำหมดเลยเนี่ย โอ้นี่
ทีนี้ก็ใส่น้ำลงไป
เติมน้ำลงไปอีกเหรอ
เติมน้ำลงไปอีก
โอ้โหนี่ครับดูสิครับมันเป็นโอนตามันอยู่ข้างล่างนี่ อร่อยมากเลยแบบเนี้ยครับ เดี๋ยวก็กับหนังปองแคบหมูไร้มันนี่เลย
ที่นี่ ก็รอ ให้มันเดือดแล้วก็กินได้เลยเดี๋ยวค่อยพาไปกินเดี๋ยวรอให้มันเดือดก่อนนะคะ
ครับผม ครับ เติมน้ำลงไปอีกไหมครับครับ
โอเค ใส่เยอะๆเพราะว่าข้าวเส้นมันกิโลหนึ่งอะ
อืม
กิโลที่แห้งๆนะไม่ใช่กิโล
ครับ
โอเค เดี๋ยวมาดูที่นี่ก็
นี่ครับ
อย่างนี้แหละค่ะ
โอ้โหนี่นะครับ เดือดแล้วเดือดแล้วครับนี่ครับนี่ครับดูสิครับ อันนี้ก็สุกได้ที่แล้วใช่ไหม
โอเค
โอเคใช่
เดี๋ยวพาไปกินจ้า
เราพาไปกินได้แล้ว
ไป ไปเลย
ครับพี่น้องเขาเสียนในเขี้ยมเหมือนไหนค่ะเนี่ยค่ะเขาเสียนอันคาเขาใจเราก็จะกิ้งต้องขายอยู่ในค่ะ ในค่ะ
โอเค
เขี้ยมนะค่ะในค่ะด้วยเสียนไหมคะโยงขึ้นด้วยดูนั่นน่ะ นั่นน่ะ เขี้ยมนะค่ะในด้วยค่ะในค่ะพี่น้องเขาค่ะ อันคาเขาขายอยู่ในค่ะเจ้าในค่ะเนี่ย เนี่ยเขาเสียนอันไหนค่ะนะ อันคาเขาขายอยู่ในเพชรบุรีสดเหขายอันพี่น้องเขาสั่งมาซื้อมากินได้นะครับเหมือนจังไหนค่ะ
มี
นี่ค่ะมีขึ้นเป็นเมี่ยวในค่ะนี่เขาเชียนจังไหนค่ะอันหวานหวานนะคะเข้มเข้มฮะเชียนมันก็ขาดเป็นปิ๊บเป็นปอดค่ะนี่นะ
ไม่
นี่ค่ะ นี่ค่ะสวยขึ้นมานี่พี่น้องเขาเชียนมันก็ยาวเลยนะครับมันเป็นปิ๊บเป็นปอดค่ะนี่ค่ะ ของเข้มค่ะเฮ้ยพี่น้องเขานี่ค่ะ เพราะเข้มเนี่ยก็กดไล่มาปันคานะนำๆค่ะพี่น้องเขาเซปันนำๆค่ะนี่ค่ะเขาเชียนเข้มเข้มหวานหวานที่ขาวเอามาขายอยู่กูวันได้สูตรขายกลางค่ำนั่นค่ะนะขาวใจเราก็จะคิงต้องขายของกินใต้กูเมียวๆนี่ค่ะเนาะ
นะคะ
นี่ค่ะ มันขาดเป็นปิดเป็นปอดค่ะนะแคมนะค่ะนะนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ หมายสูงค่ะกุ๊กก็ค่ะเนาะช่วยกดไลค์กดแชร์ปันข้าวใจเราก็จะกิ้งต้องนำๆค่ะนะ ข้าวขายของกินอยู่เจอในกูเมียวๆนี่ค่ะเนาะพวกใครใครกินนี่ก็ตักแซดเข้ามาหาข้าวก็กระส่งถึงตีมันกะ ต่างจังหวัดก็ได้เห็นบ้าค่ะไล่กูตีกูตั้งค่ะเนาะ หมายสูงค่ะ สวัสดีครับช่วยกดไลค์กดแชร์ปันนำๆค่ะเนาะพี่น้องเขากูตีกูตั้งค่ะหมายสูงค่ะ แล้วที่นี่ก็ได้เวลารับประทานแล้วครับกินได้แล้วครับ
จะใส่
ใส่มาเลยใส่มาเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น เต้าหู้แผ่นนะครับเต้าหู้แผ่นครับ
มาใส่มือเขาเน้นนะ
อะไรนะ
มาเลย
ใส่มาเลย นี่ครับ เส้นมันจะเป็นแบบนี้ ข้าวเส้น สูตรโบราณของไทยใหญ่ครับ นี่ครับ ตัวนี้แหละครับ อันนี้แหละ อร่อยที่สุดแล้วครับเนี่ย นี่นะครับ อร่อย อร่อย ทีนี้ก็จะเริ่มตักน้ำลงไป มะเขือเทศมันขึ้นมาแล้ว
โอเค
โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวผม ถึงเวลาแล้ว ผมต้องชิมแล้วครับ ลาวกระจายต้องชิมดูแล้ว นี่นะครับ เดี๋ยวเราต้องปรุงเครื่องใส่อีกนะครับ หลายๆ อย่างนะครับ หลายๆ อย่างนะ
นี่กระเทียม
นี่เต้าหู้
ใส่กระเทียม
เต้าหู้ทอดครับ เต้าหู้แผ่น เดี๋ยวมองไม่เห็นหน้าเลย โห หายไปครึ่งหนึ่งแล้วอะ โอเค ใส่เข้ามา
อันนี้กระเทียม
ทอดครับ นี่เป็นกระเทียมทอดครับ ใส่เข้าไป อันนี้ก็
แล้วก็กะหล่ำปี
กะหล่ำปีครับ
ก็อันนี้ก็
ต้นหอมผักชี ใส่เยอะๆ ชอบเยอะๆ
อันนี้ก็พริกป่น
นี่ครับ พริกป่นใส่ลงไปนี่ครับ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับ ข้าวเส้นครับ สูตรโบราณของไทยใหญ่นะครับผม อร่อยครับ อร่อยมากๆ ครับ
ข้าวเส้นน้ำถั่วเน่าไต้เฮาค่ะ
น้ำถั่วเน่าไต้ นี่ก็แคบหมูครับ แคบหมูไร้มันที่ผมทอดอยู่นั่นนะครับ ที่ผมเคยไลฟ์สดแล้วก็ทอดเนี่ยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่อันนี้อีกเข้าไปอีกหน่อยนึง ชอบกินกระเทียมทอดเยอะๆ ครับ มันหอมครับ มันหอม หอมมากเลย
กระเทียม อันนี้ก็มะนาว มะนาวบีบใส่
สุดยอดครับ อร่อยมากครับ อร่อยครับ นี่แหละครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้แล้ว เสร็จเรียบร้อยก็นี่ก็พร้อมรับประทานครับ พร้อมกินอย่างเดียวครับ นี่อร่อยครับ นะครับ อันนี้เขาเรียกเต้าหู้ทอดเต้าหู้แผ่นนะครับนี่ครับ นี่ก็อร่อย
เหลือง
นี่ครับ
ถุงละ 80 บาท
จะเป็นแบบนี้ ครึ่งกิโลนะครับครึ่งกิโลก็80 บาทเองครับ รสชาติมันจะหอมหอมอร่อยด้วย นี่นะครับ ครึ่งกิโล80 บาทกิโลหนึ่งก็160 บาทครับ อันนี้คือตัวนี้ครับที่ทอดเรียบร้อยแล้วก็เป็นแบบนี้ครับ ข้าวเส้นที่ผมกินอยู่นี่ก็เนี่ยครับ ขนมเส้นนี่ครับ อร่อยครับ แคบหมูไร้มัน มาครับพี่น้องกินด้วยกันครับ นี่ครับ อร่อยมากอร่อยมาก ใส่กระหล่ำเข้าไปอีก นี่ก็แคบหมู แคบหมูไร้มันเกรดเอนะครับ หนังมันก็จะเป็นแบบนี้ที่ผมขายอยู่ก็เนี่ยกิโลละ260 บาทครับ นี่ครับ
เส้นก็ไม่เล็กไม่ใหญ่ พอดี
นี่ครับ เส้นนึงก็พอดีพอดีเลย ไม่เล็กไม่ใหญ่นี่ครับ นี่ถุงหนึ่งครับ กิโลหนึ่งเนี่ย นี่ครับ สองหัวเนี่ย สองอันเนี่ย สองมัดนี่นะครับ เต็มหม้อเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ กินทั้งวันเลยครับ เนี่ย สองคนนะครับ ดูสิครับ แคบเนี่ย ใหญ่มาก <laughs> ทอดแล้วนะ เห็นไหม ใหญ่กว่าหน้าผมอีก อร่อยมากนะครับ ตัวนี้ครับ เต้าหู้แผ่น เอาอีก เอาอีก อร่อยครับ อ่ะ อีกนิดนึง โอเคครับ ขอบคุณครับ นี่นะครับ มันอร่อยที่สุดครับ อร่อยมากครับ ขนมจีนขนมเส้นสูตรโบราณของไทยใหญ่นะครับ น้ำปลาถั่วเน่า ใส่ถั่วเน่า น้ำถั่วเน่า บางคนถ้าชอบเปรี้ยวๆ หน่อยก็ใส่มะนาวลงไป บีบมะนาวลงไปสักหน่อยนึง เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบเปรี้ยวเท่าไหร่นะครับ นี่ก็กะหล่ำปลีครับ ต้นหอมผักชีครับ ใส่ลงไป ตัวนี้ก็กระเทียมทอดครับ หอมๆ ครับ นี่ก็ใส่ลงไป
อันนี้ก็มะนาว
นั่นน่ะ ชอบกินมะนาวก็ใส่มะนาวลงไป ถ้าชอบเปรี้ยวหน่อยนึง นี่ก็พริกป่นครับ ถ้าชอบเผ็ดหรือชอบพอดีหรือก็ใส่ลงไปตามชอบครับ แต่ใส่มะนาวสักนิดนึงเนาะ เพื่อกลิ่นมันจะหอมๆ หน่อย <laughs> นี่ หมดไปแล้วถ้วยหนึ่งนะครับ อันนี้ถ้วยที่สองต่อแล้วนะครับเนี่ย อร่อยหรือไม่อร่อยนะครับ ดูสิครับพี่น้องครับ เต้าหู้แผ่นครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็ผม ดาวกระจายเกงตอง นะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนว่าพี่น้องทุกคนทุกคนที่ผ่านเข้ามาร่วมมาชมผม ดาวกระจายเกงตอง ก็ขอให้กำลังใจผมแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมจะมีรายการต่อๆ ไป หมายว่าที่เที่ยวหรือที่กินหรือทุกสิ่งทุกอย่างครับ ที่มันแปลกๆ ที่พี่น้องเขาติดตามผมอยู่ ขอให้พี่น้องเขาทุกๆ คนอยู่ดีมีสุขกันทุกคนนะครับ ครับ สวัสดีครับ ลาก่อนนะครับ ครับผม